Grand Flight Tour Thailand สองพันยี่สิบสอง รายการเก็บสะสมคะแนน การแข่งขันกีฬานกบินทั่วประเทศไทย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สนามที่หนึ่ง จันทบุรี สนามที่สอง กำแพงเพชร สนามสุดท้าย กรุงเทพมหานคร กฎกติกาการแข่งขันกีฬานกบิน รายการ Grand Flight Tour Thailand สองพันยี่สิบสอง แบ่งประเภทการแข่งขันและระยะบินแบ่งเป็น ห้า กลุ่ม A ระยะ สิบสี่ เมตร ประเภท Open Large Macaw ทุกสายพันธุ์ B ระยะ สิบสอง เมตร ประเภทนกกลางใหญ่ อาทิ Grey Eclectus Amazon Chestnut หรือนกที่มีน้ำหนักตามสายพันธุ์ระหว่าง สองร้อย กรัมถึง หนึ่ง กิโลกรัม C ระยะ สิบ เมตร ประเภท Open Cockatoo ทุกสายพันธุ์ D ระยะ แปด เมตร ประเภทนกกลางเล็ก อาทิ Conure Green Cheek Monk Lory Kite Macaw เล็ก หรือนกที่มีน้ำหนักตามสายพันธุ์ระหว่าง ห้าสิบ กรัมถึง สองร้อย กรัม E ระยะ หก เมตร ประเภทนกเล็ก อาทิ หงส์หยก เลิฟเบิร์ด Forpus หรือนกที่มีน้ำหนักตามสายพันธุ์น้อยกว่า ห้าสิบ กรัม คะแนนสะสมที่ได้รับทั้งหมดเป็นของผู้ฝึกสอนเจ้าของนกที่ทำการลงทะเบียนและชำระเข้าแข่งขันอย่างครบถ้วน ตามเวลาที่กำหนดไว้ สี่สิบห้า วินาที ในสนามเก็บคะแนนทั้ง สาม สนาม ทุกประเภทการแข่งขัน จะแข่งขันกัน สอง รอบ ทั้งรอบแรกและรอบชิงชนะเลิศ จะมีรูปแบบการเก็บคะแนนเหมือนกัน โดยรายละเอียดคะแนนสะสมมีดังนี้ หนึ่ง ในรอบแรก นกผู้เข้าแข่งขันทุกท่านที่สามารถทำเวลาได้ภายใน สี่สิบห้า วินาที จะได้รับคะแนนสะสม ห้า คะแนน และจะทำการคัดเลือกนกที่ทำเวลาดีที่สุด สิบ ตัว ในแต่ละประเภทการแข่งขันเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ สอง นกทั้ง สิบ ตัวที่ทำเวลาดีที่สุดในรอบแรกของแต่ละประเภท จะได้รับคะแนนสะสม ห้า คะแนน สาม การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันแต่ละประเภท นกที่ทำเวลาได้ลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม จะได้รับคะแนนดังนี้ ลำดับที่ หนึ่ง ยี่สิบ คะแนน ลำดับที่ สอง สิบ คะแนน ลำดับที่ สาม ห้า คะแนน ยกตัวอย่างเช่น นกที่ได้รับรางวัลอันดับหนึ่ง จะได้รับคะแนนจากการแข่งขันรอบแรกที่ทำเวลาได้ภายใน สี่สิบห้า วินาที ห้า คะแนน บวกคะแนนอันดับ หนึ่งถึงสิบ ในรอบแรกอีก ห้า คะแนน บวกคะแนนอันดับ หนึ่ง ยี่สิบ คะแนน รวมได้คะแนนทั้งสิ้น สามสิบ คะแนน ในสนามกรุงเทพ สนามสุดท้าย ทุกประเภทการแข่งขัน คะแนนจะมีเป็นสองเท่า รายละเอียดคะแนนสะสมมีดังนี้ หนึ่ง ในรอบแรกนกผู้เข้าแข่งขันทุกท่านที่สามารถทำเวลาได้ภายใน สี่สิบห้า วินาที จะได้รับการสะสม สิบ คะแนน และจะทำการคัดเลือกนกที่ทำเวลาดีที่สุด สิบ ตัว ในแต่ละประเภทการแข่งขันเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ สอง นกทั้ง สิบ ตัวที่ทำเวลาดีที่สุดในรอบแรกของแต่ละประเภท จะได้รับคะแนนสะสม สิบ คะแนน สาม การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันแต่ละประเภท นกที่ทำเวลาได้อันดับที่ หนึ่ง สอง และ สาม จะได้รับคะแนนดังนี้ ลำดับที่ หนึ่ง สี่สิบ คะแนน ลำดับที่ สอง ยี่สิบ คะแนน ลำดับที่ สาม สิบ คะแนน ยกตัวอย่างเช่น นกที่ได้รับรางวัลอันดับที่ หนึ่ง จะได้รับคะแนนจากการแข่งขันรอบแรกที่ทำเวลาได้ภายใน สี่สิบห้า วินาที สิบ คะแนน บวกคะแนนอันดับที่ หนึ่งถึงสิบ ในรอบแรกอีก สิบ คะแนน บวกกับคะแนนอันดับหนึ่ง สี่สิบ คะแนน รวมได้คะแนนทั้งสิ้น หกสิบ คะแนน หมายเหตุ ผู้ที่ร่วมทำการแข่งขันสนามเก็บคะแนนครบทุกสนาม มีโบนัสคะแนนพิเศษ ยี่สิบ คะแนน สรุปผลการแข่งขัน เราจะนำคะแนนทั้งหมดของผู้เข้าร่วมแข่งขัน มารวมกันเพื่อหาผู้ชนะ ลำดับที่ หนึ่ง ลำดับที่ สอง ลำดับที่ สาม ตามลำดับ กฎกติกาการแข่งขัน นกทุกตัวที่เข้าร่วมการแข่งขัน ต้องเป็นนกที่มีสุขภาพดี มีสุขภาวะที่เหมาะสมต่อการแข่งขัน ผู้ส่งนกเข้าแข่งขันสามารถใช้อุปกรณ์ป้องกันการบินหลุดของนกได้ อาทิเช่น จี พี เอส สายล่ามจูง ห้ามใช้อุปกรณ์ใดๆ อาทิ เลเซอร์ สารเสพติด และอื่นๆ หรือแม้แต่อุปกรณ์ป้องกันการบินหลุด เพื่อจุดประสงค์กระตุ้นให้นกออกบิน หรือบินไปตามเส้นทางที่ต้องการ อาหารนก เครื่องส่งสัญญาณเสียง รวมถึงธัญพืชทุกชนิด สามารถใช้ประกอบการแข่งขันได้ เมื่อนกเข้าสู่กล่องแข่งขัน ไม่สามารถยกเลิกการแข่งขัน หรือขอแข่งขันใหม่ได้ ยกเว้นกรณีที่คณะกรรมการแข่งขัน เห็นถึงความไม่เสมอภาคของการแข่งขันนั้น การแข่งขันจะยึดตามเวลาของอุปกรณ์กลางที่ทางผู้จัดงานให้การยอมรับแล้วเท่านั้น และจะยึดเวลาที่น้อยที่สุดเป็นสำคัญ ผู้ส่งนกเข้าแข่งขันหนึ่งท่าน สามารถส่งนกเข้าแข่งขันได้ไม่จำกัดจำนวนและจำกัดประเภท นกหนึ่งตัวสามารถส่งแข่งได้มากกว่าหนึ่งประเภท ถ้าไม่ขัดต่อระบบการจำแนกประเภท การแข่งขันนกทุกประเภท สามารถมีผู้ควบคุมนกได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้น นกทุกตัวที่เข้าแข่งขันต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ทางสุขภาพ ที่ผู้จัดกำหนดเพื่อความปลอดภัยของนกทุกตัวในงาน นกที่เข้าแข่งขันต้องได้รับอนุญาตให้ครอบครองได้อย่างถูกต้อง ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า หมายเหตุ นกสายพันธุ์ต่างประเทศทุกชนิดที่เรานิยมนำมาแข่งขันบิน อาทิ มาคอ กระตั้ว คอนนัว และอื่นๆ ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ห้ามนกที่มีภาวะคุกคามต่อสุขภาพและสวัสดิภาพนกตัวอื่นๆเข้าร่วมการแข่งขัน การตัดสินของคณะกรรมการโดยการรับรองจากห้างหุ้นส่วนจำกัด Pamornchai Supply ถือเป็นคำตัดสินที่สิ้นสุดแล้ว